สวัสดีครับจาก อู เอ็น ที Garage นะครับ ครับวันนี้ก็จะมาพามาดูงาน อู เอ็น ที Garage นะครับ ตัวนี้เป็นฝากระโปรงหน้านิสสันทีด้านะครับ อืมอันนี้พ่น เสร็จแล้วออกจากห้องอบแล้วนะครับ เงาสวย โอเคเดี๋ยวมาดูงานในห้องอบกันนะครับ ครับนี่ก็เป็นกันชนท้ายนิสสันทีด้านะครับกับกันชนหน้า ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการอ่าเก็บห้อยน้อยอุ
ครับผม
ครับ
เตรียมพ่นสีจริง
ครับเก็บรอยนะครับอันนี้
เตรียมพ่นสีจริง
เตรียมพ่นสีจริงนะครับอันนี้ก็ออกมาจากห้องเตรียมพื้นเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็เก็บรอยนิดหน่อยเตรียมที่จะพ่นสีจริงนะครับ อันนี้เป็นสีโป้แห่งเร็วสีโป้จับรอยเนาะ
ครับผม
ครับพวกรอยตามดรอยเล็กๆเนาะ
พวกไรเงียบหน่อย
โอเค นี่ก็ติดกระดาษกาวในส่วนที่เราจะไม่ให้พ่นถูกนะครับข้างล่างตรงนี้จะเป็นสีดำอืมเราพ่นสีดำไปก่อนนะครับ สีดำด้านไปก่อนแล้วก็ติดกระดาษกาว เราค่อยพ่น สีจริงนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูห้องเตรียมพื้นกันนะครับ โอเคอันนี้ก็เป็น Civic สามดอนะครับอยู่ในขั้นตอนการเตรียมพื้น คันนี้ ที่ทำแก้มหน้าด้านซ้ายนะครับประตูหน้าซ้ายนะครับ แล้วก็ คนหน้าซ้ายบางคนบางคนซ้ายนะครับบางคนหลังซ้ายนะครับตรงนี้ที่ผุนะครับก็ ปาผุเรียบร้อยแล้วก็ตอนนี้ก็โป๊เตรียมพื้นเรียบร้อยนะครับเตรียมที่จะ พ่นพื้นก่อนนะครับ แล้วขั้นตอนต่อไปก็ เตรียมพื้นนะครับพ่นพื้นแล้วก็ให้เอาเข้าไปห้องพ่นอบสีนะครับโอเค อืม เดี๋ยวไปดูข้างหลังกันนะครับ โอเคครับ นี่ก็เป็นนิสสันทีด้านะครับคันที่เข้าพ่นเมื่อวานนะครับตอนนี้ก็ออกมาแล้วนะครับ พ่นสีบนรถรอบคันเรียบร้อยแล้วนะครับ สวยแล้วนะครับเนี่ย เงาสวยแล้ว โอเค ออกจากห้องพ่นแล้วก็สวยเลย ครับขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวก็จะเข้าไปที่โซน ประกอบติดตั้งนะครับก็จะ ติดตั้งพวกกันชนหน้านะครับฝากระโปรงกันชนท้ายนะครับแล้วก็เตรียมให้ช่าง ขัดสีนะครับขัดสีเสร็จก็ล้างอาชีพต่อเดี๋ยวยังไงถ่ายมาอัปเดตให้ลูกค้าทุกท่านได้ทราบอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคขอบคุณนะครับ